เจอแล้วทายาทคนสุดท้าย เจ้าไม่มีสิทธิ์ในตัวนาง
หมู่บ้านป่าหวายมีชายหนุ่มผู้กล้านามว่าศักดิ์ชายเขามีฝีมือในการใช้ธนูเป็นเลิศจิตใจงดงามเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านศักดิ์ชายมีสายรุ้งเป็นคู่ใจสายรุ้งสาวงามกว่าใครใดๆในหมู่บ้านความรักของทั้งสองบริสุทธิ์ผุดพองขณะที่ชาวบ้านกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลเก็บเกี่ยวอย่างมีความสุขทมิฬอสูรก็ปรากฏขึ้นมาทมิฬอสูรออกอาละวาดทำลายบ้านเรือนของชาวบ้านจนพังพินาศชาวบ้านวิ่งหนีตายอลหม่านศักดิ์ชายคว้าคันธนูคู่ใจวิ่งเข้าไปประจันหน้ากับอสูรร้ายเพื่อปกป้องคนรักของเขาเขายิงธนูนับสิบดอกปักเข้าที่ร่างทมิฬอสูรแต่แล้วลูกธนูก็ทำอะไรต่อผิวหนังที่แข็งแกร่งดังหินของทมิฬอสูรไม่ได้
ไอ้หนุ่มน้อย อย่าคิดที่จะมาต่อกรกับข้าเลยถ้าไม่อยากตายให้เจ้ารีบถอยไปซะ
ทมิฬอสูรใช้มือฟาดลงมาศักดิ์ชายหลบได้อย่างหวุดหวิดแรงกระแทกก็ทำให้เขากระเด็นไปไกลสุดสายตาทมิฬอสูรจับจ้องไปยังสายรุ้งซึ่งกำลังยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวที่ลำคอของนางมีจี้หินรูปดอกบัวโบราณสีดำซึ่งเป็นของติดตัวมาแต่กำเนิดมันเปล่งแสงสีแดงเรืองรองออกมา
เจอแล้วทายาทคนสุดท้ายข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหลุดมือ
ทมิฬอสูรยื่นมือขนาดใหญ่หมายจะคว้าตัวนางแต่ก่อนที่มือของมันจะไปถึงตัวสายรุ้งลำแสงสีเขียวมรกตก็พุ่งเข้ามาปะทะร่างของมันอย่างรุนแรงร่างของทมิฬอสูรก็ผงะถอยหลังไปทันใดนั้นแผ่นดินก็แยกออกแล้วปรากฏร่างของยักษ์อีกตนหนึ่งขึ้นมานั่นคือมรกตอสูร
เจ้าไม่มีสิทธิ์ในตัวนาง ถอยไปถ้าไม่อยากเจ็บตัว นางคือผู้ปลุกเจ็ดมณีสุริยันข้าจะเป็นผู้ครอบครองมันอย่างเข้ามายุ่งถ้าไม่อยากตาย
จากนั้นอสูรทั้งสองตนต่างเข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดพลังของพวกมันทำให้ป่าทั้งป่าราบเป็นหน้ากองศักดิ์ชายตั้งสติได้เขาจึงรีบไปคว้าตัวสายลุงแล้วพาหนีออกจากสมรภูมิแห่งความพินาศโดยไม่รู้เลยว่าชะตาชีวิตของพวกเขาทั้งสองได้ผูกติดไว้กับมหาสงครามการแย่งชิงสมบัติแห่งทวยเทพ